มาพบกันอีกแล้วเนาะกับสุกี้ ดี เอ วาย หรือว่า SoukkyDay นั่นเองถ้าเรามาต่อจากคลิปก่อนเนาะก็คือมาสิมาเฮ็ดอ่าอย่างว่าผ้า
มัดท่อ
ผ้า <laughs> ผ้าห่มท่อนะเพราะว่าเวลาน้ำมาแหละ อันอย่างว่าน้ำมันสีฮ้อนเนาะ
น้ำกินแล้วมันอุ่น
น้ำน้ำกินหมูมันสีฮ้อนมันสีอุ่นนะหมูมันสีเจ็บท้องแบบเพราะว่าแสงแดดมันส่องใส่นะเวลาฮ้อนมันก็สีอันนี้เลย่
หมูมันเจ็บท้อง ใช
เฮาสิแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนก็คือเอาเอาผ้านี่มาห่มมาเบิ่งเลยมาเบิ่งกันเลย
แบบนี้เลยทุกคนติ๊กติ๊กติ๊ก ติ๊กติ๊กติ๊ก
น้องก็บ่อยากเต็มไปไดเนาะเอ้ยก็บ่อยากพอหั่นนะ ติ๊กติ๊กตักตัก อยากเข้ามาใกล้ๆนะเต้า นี่เนาะเฮาก็ ไผไผฮู้จักวิธีแก้ไขก็บอกหน่อยเด้อพอดีว่า
คอมเมนต์มาบอกแน่จ้าเป็นเกษตรมือใหม่
คอมเมนต์มาบอกเลยมาแชร์ มาแชร์ความคิดเห็นนำกันได้เลยเพราะว่าเป็นเกษตรมือใหม่หั่นนะอันนี้สิมัดมัดกันไว้ก่อนแบบมีวิธีการไหนสิมาแก้นำหลังผ้ากันแสงเฮาก็มีเนาะเฮาสิใส่แบบว่าเฮาใส่ปกลงมาเลยแต่ว่าแบบมันก็ยังร้อนอยู่นะเฮากำลังปลูกกกกล้วยเนาะแต่ว่ากกกล้วยยังบ่ใหญ่หั่นนะเบิ่งเลยตะก้อง กกกล้วยยังบ่ใหญ่ปานใดหั้นนะเฮาก็เลยว่าเฮ็ดอันนี้กันไปก่อนเพราะว่าน้ำมันอยากร้อนแบบกันเวลาคือว่าอะไรเนาะหมูกินแหละยันเจ็บท้องหั่นนะ เอาบ่บ่มีหยังเว้าบ่ตากล้องนี่นะคือเงียบอยู่ ว่าได้ว่าเต่า
บอกเสีย
นี่เต่านี่แบบมัดมัดมัดคือ
มันก็ลี่ลี่ลี่ไปจนฮอดแล้วแล้วก็มันก็ คิดมันก็เว้าก็เว้าไปยัง
บ่นี่แม่แม่เป็นประโยชน์ว่า อย่าเข้ามาในเด้อตากล้องเด้อนี่นะเฮาสิมัดแบบนี้มัดเป็นข้าวต้มไปเด้อย่านแต่หมูแหละเวลามันใหญ่หัวมันสิเอาปากมันมาคบอันนี้ ผ้าห่มนี่ก็ผ้าห่มสละเนาะเพราะว่าผ้าสละผ้าห่มเพราะว่าแต่ก็บ่ได้ใส่แต่ดูดดอกอันนี้เอามาปูนั้นปูนี้เอามาห่มรถ
ผมเก่าค่ะทุกคน
พัดลมเก่าผ้าห่มเก่า เอ้าว่าว่าสิ เจาะข้อต่อนี่อีกได้อันหนึ่ง
ได้ได้พอเนาะ
ยังเอาให้มันได้ข้อต่ออันสองอันต่อห้องบ่ ยันหมูมันกินบ่ทันบ่เฮ้ยอืมโอ้ย ไป เอา
แล้วด้วย
เอาเอาตัวใหม่ซะเลยอย่าพาเอาให้มันได้ห้าหกนาทีมันได้ห้าหกนาทีมันได้เอาอีก
ก็ตัดเอาตี้
ก็อย่านะมันมีหลายอันนั้นอยู่ ที่จะมีกิจกรรมอย่างนี้
เฮ็ดแบบนี้นะกูว่าเบิ่งดูลองดู อ๋อ ตกเล็กตกเล็กแบบนี้
โอ้ยแบบนี้ก็ได้เลยนี่นะนี่มันได้แล้วนี่
มันยากได
ยาก
บ่แม่นมันยากสุกบัดเวลาเฮาอยากแก้มันยาก
แกเห็นยัง
เอาบัดเฮามีไอเดียใหม่มาค่ะบัดเฮาแก้แล้วมันเมื่อยหั้นนะ
แกะนี่เมื่อย <laughs> มีตัวตัว
เออ จะได้พอได้ลง YouTube อีก
มีหมดอ้าวมันจังมีคนเบิ่งเนี่ยเนาะซาเฟซบุ๊กทั้งหลาย
เว้ย ทางที่มันบ่ได้ห้าม
มาบอกเลยเด้อสาวพรแม่ของเฮาเป็นวิชาการเนาะเพิ่นจังหน่อยเพิ่นสิมาบอกอ้าวไปยังไปเบิ่งแม่เฮาแน่มื้อ <laughs> บอก
สาวบอนกันแม่
บอกว่าสิห้องสาวพอหรือสิห้องคำแก้วยังไปให้แม่เบิ่ง
คำแก้วหรือคำโต
นี่หมอซุกเอาเสือกมาในซุก วิชาการใหญ่เนาะคันเพิ่นสั่งลือก็คือลือเลย ยับเข้ามาแน่
เอาเสื้อมาแน่
อีน้อยมันหายกูลง ยูทูบ ยูทูบไปซะ
ด่าลง YouTube เลยกู ถึง YouTube แบน
มาได้วิชาการใหญ่เอ้ยนี่เฮ็ดแบบใดนี่ เฮ็ดบ่ได้แล้วบอกได้นี่นี่คันว่าบ่ได้ในเศร้าได้นี่ สิเฮ็ดแนวใหม่ได้ งานแก้มันหลายเท่าได้นี่ได้
มัวมันแหงเอา
หึ
เป็นบอดเป็นบอด
เวลาเขามัดแล้วเขาก็สิเอาผ้ากันแสงลงมาเนาะ โอ้ยเสื้อก็ซำบ่ได้นุ่งแขนอันนี้ใช่ปะ
โย่ตัวมัดแล้วแล้วก็ได้บ่ได้ก็บ้าแล้ว โอ้มึงนี่นี่เว้าได้แล้วก็บ่ได้สุดท้ายนะ
อ้ายแม่จะหายเราลง YouTube แม่จังไหนอีพอเห็นได้
ไม่อย่างอะนะคะเอาไม่อย่างเจ้าลองคิดดูอ่ะเจ้าคิดก่อนเอา
ไปเอาเอากล้องไปให้อันแม่ เสด็จแม่เบิ่งแน่ตากล้อง เสด็จแม่มีไอเดียใหม่นะ
มาให้แบบนี้
ไปหาไอเดียกับพวกสาวกากเนาะ อ้าวลองคิดก่อน
เอาอ่ะน่าเออมันเจอเดี๋ยวนี้บอกแจ๊กน้ำแต่บอกแห้งนี่
หืม
มาเอาเข้าล็อกมานี่
อีนี่ นี่นี่
นี่
ตากล้อง
อย่าห้องลูกแบบ อย่าห้อง
ลูกนิ่ม
เยี่ยม
อย่าห้อง อย่าห้องลูกแบบในแอนเวลาอยู่ในกองอย่าห้องลูกอี
เอาคนตีมาแน่ละ มันไม่สวยนะ
ต้อง
พูดดีๆหน่อย
ต้องห้องว่า อีลา อีลา อย่าห้องว่าอีนี่
ตากล้อง
อีลานี่จับดีๆคืออันนี้คือ
ห้องตากล้อง
เฮ็ดอะไรนี่แม่
คลีเนาะ
เออก็ลองกึดตรงนี้ละนี่แนวนี้แล้วนี่
เรามีสายาว่าคลีเนาะแปลว่าแปลว่าอย่าง ครีเอเตอร์ ครีเอเตอร์มือใหม่
นี่นี่ฮะตอกมันละตอกสุดนะตอกทางเทิงแล้วก็แล้วล่ะนี่ตอกเพจน่ะไปซื้อนี่ล่ะ
คืออะไร
เผยทั้งเครื่องแบบไหน
เออตอกแล้วมันก็อยู่แล้วฮะ ตอกแล้วแม่
ฮะ
ตอกนะฮะล่ะ ตอกแล้วก็เฮ็ดแบบนี้นะ
อีแม่ แม่คำแก้วมาเฮ็ดแห่งอันอันนะทุกคนแห่งโต
เอาอีแม่แดดมันก็ส่องทั้งลุ่มนี่แล้ว
เอาขึ้นเทิงแม่ เอาขึ้นเกาะแบบนี้ เยลี่ สะพอน มาแม่อีนิ่มมาถ่ายเอาอันแม่เฮาเลยเด้อ แม่เฮาก็เป็นยูทูบเบอร์ค่ะท่านหนึ่งคือกัน เพิ่นเก่งในเรื่องวิชาการเพิ่นเฮ็ด มัดหัวคือไทยบ้านกลางก็ได้ ไทยบ้านกลางโลเบิ่งเพิ่นสิถึงตัวลมเด้
อืม
นี่ก็ได้นี่
บูลลี่บูลลี่
ตัดได้ได้ชุกนี่ก็ได้นี่นี่นี่มันข้างโทแล้วก็ได้แหละนี่
เอาของไทยบ้านกลางเขามักมัดหัวเด้เขามักเรามักมัดหัว
บ่แม่นคนมักคนสวน
คือสาวเพชรเนี่ยเด้
มัดเอาวะ
คือสาวเพชร
เออมัด
สาวเพชรเองเจ๊กมักมัดหัวนะ
เธอเป็นมาเมนอิงเบง
เอา คือว่าคนสุภาพ
แบนได้ TikTok แบนไหม
ติ๊กต็อกแบดเดี๋ยวนี้เออยูทูบแบด
YouTube แบนได้
ปกตัดออกสิ
ยูทูบแบดภาษีฮาไปซอบอยูทูบ
แต่ก็พันแห่งเว้าดังบัดนี้
แล้วมือหนึ่งค่ะสิเปิดสวมหน้าเปิดวาร์ปของตากองให้เบิ่งเนาะเสียงหัวเพิ่นเสียงหัวเพิ่นดังแบบนี้หน้าตาเพิ่นเนี่ยโคตรงามเลยทุกคน โอ้ยอีแม่อย่าไปทับเด้อันนั้นเด้
เขาบ่ให้ตากล้องหัวได้
ท่อมันสิแตก
ได้แล้วมัดเอาดำอย่าทับ
เอาซะเอาซะ
อย่าทับ
เอาซะบ่เป็นตากล้องแล้ว
เอามาทับเล็กตะปู
เอานี่บ่เป็นตากล้องแล้ว
เอานี่
โอ้ยแตกแท้ๆโทรก่อนนะน้อยเอ้ย
เอาในใช้คนตีทั่วมาเบิ่งอย่าพาเฮ็ดยุสกับอย่าออก
มึงในหาหามันสิแตกหา แบบนี้แหละทุกคนแบบแต่ละมื้อค่ะคันได้เห็นอย่างก็ต้องได้เถียงกันก่อน
ยับ
เป็นงานกิจวัตร
เอามาน่าจะเล็กตะปูนี่แหละ
มันแตกได้ทางหน้าเต้ามึงเนี่ยฮันเอ้าว่าบ่ม่วนใน YouTube อีกแล้ว
เอาถอดแล้วนี่
เอายังไปยังไปเบิ่ง YouTube น้อยเบิ่งแน่ค่ะ
ได้ได้ต้องได้เอาเข้าทางนี้นี่ได้ละนี่นี่ เฮาเว้าแล้วนะแม่เด็กสิหายลง YouTube อีกแล้วเด้
ได้ละนี่ เอาได้ละเด้นี่ซะนี่นี่มันก็ค้ามันก็มันก็บ่เอ็นนี่
อยากออกก่อน
ว่ามันม่วนเด้อกำลังถ่ายคลิปลง YouTube
จะได้กสิหายแต่พอลง YouTube ซะดอกนี่ฮะเฮ็ดหยังก็เก้าอีกแล้วนี่
แล้วพอนอนหนาว
บ่ได้เอาผ้ามาซุก เอาผ้าเก่ามา
เอาผ้าก็มาเฮ็ดแต่พี่แล้วแล้วไปค่ะ
มันยากเฮ็ดแบบนี้นะ
ผมบ่ละ
เอิ้นตากล้อง
ห้ามรถมาดองตรงนั้นนะ
โอเค อันนี้ได้เดี๋ยวมาบันนี้ไหมฮะเอาคิดยังบ่พอนะจะว่าเอาไหมเอาไหม
มาตอนนี้ก็แล้วเลยทุกคนแล้วไปที่เฮมฮอยแล้ว แล้วเขาก็ได้พากลางดับลงเรียบร้อยแล้วเพราะว่าพอเขามาแล้วเขาก็เลยได้เล่นมานะบอกเลยถ้าลองยังไปใส่พอ
สิไปปิดคลิป
ค่ะบอกว่าสิไปคลิปคลิปนี้ก็ก็สิได้จบเพียงเท่านี้นะเพราะว่าเฮาเฮ็ดอันนี้แล้วยังคิดต่อแน่ยังต่อไปก็คือเฮ็ดอย่างว่าเฮ็ดคอกเป็ดเนาะแต่ว่าเฮาสิบ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งนะเพราะว่าเฮาการละไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย